ฮัลโหลทุกคน สวัสดีครับผม โอ้แต่เสียงแบบนี้ก็คือ วันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตสภาพแวดล้อม ไม่ใช่สภาพแวดล้อมสิ อัปเดต ชีวิตช่วงนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง อุ๊ยแต่หน้าสดมาก คือวันนี้หนูไปอ่านหนังสือมา แต่ก็คือเสียงแบบว่า ป่วยเหรอ อ๋อใช่ คือหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันป่วยตอนไหนอะแล้วอยู่ดีๆมันก็ป่วยเฉยเลยอะ อาจจะเพราะว่า นอนน้อยหรือเปล่า แต่ว่าก็นอนเยอะอยู่นะช่วงเนี้ย ช่วงนี้นอนเยอะนะ อะไรวะ <laughs> จะพูดอะไรเนี่ย ทุกคนคือช่วงนี้หนูอะจะบอกว่า หลงหลงลืมลืมแล้วก็ชอบแบบเตะนู่นเตะนี่ชนนั่นชนนี่ไปเรื่อย แล้วก็แบบ อะไรของหนูก็ไม่รู้อะ นั่นแหละ แล้วก็งง แล้วก็ป่วยอีก ก็เลยแบบ เฮ้ย ไข่เป็นอะไร แต่หนูเป็นบ่อยมากเลยช่วงแบบ สอบอะไรอย่างเงี้ย พรุ่งนี้จะสอบแล้วว่าขอกำลังใจจากทุกคนนะวันนี้เรามาแป๊บเดียวแบบแป๊บเดียวจริงๆ เพราะว่า เราจะไปอ่านหนังสือต่อ เพราะว่าเรายังอ่านไม่จบเลย โทรขอกำลังใจจากสิตา เบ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  มาดูครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวมันจะมีครั้งที่2 3 4 5 6 7 8เชื่อหนู รู้สึกดีใจที่มีคนมาให้กำลังใจ เต็ดอยู่ไหนเต็ดอยู่บนเตียง ไม่ให้เจอหรอก ห่วง โอ้ยรู้สึกว่ามันโดนมดกัดเลย <laughs> คือเมื่อกี้เนี้ยปริมาเอาขนมมาให้หนูใช่ไหม แล้วขนมนั้นก็เต็มไปด้วยมดเลยอะ แล้วหนูก็แบบ เสียใจมาก แล้วหนูก็แบบจัดการน้องไปแล้วใช่ไหม แล้วเหมือนมันแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ มันก็ยังมีอยู่ หนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันยังมีอะ คือแบบเช็ดแล้วมันก็หายไปใช่ไหม แล้วก็เช็ดแล้วมันก็หายไป จนเมื่อกี้หนูก็เลยเอาแบบโทนเนอร์อะ ไม่ใช่โทนเนอร์สิ cleansing อะเช็ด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  ฮะ ไม่มีเลยตอนนี้ แฟนไปไหนล่ะคะ ใครอะ ต้องถามว่าคนไหน <laughs> แสดงว่ามีแฟนหลายคน <laughs> บลา วันนี้หน้าแบบสดแบบสดสด ฝนตกแล้ว ฝนตก ยิ่งนึกถึงที่ไรก็ยิ่งชุ่มช่ำในหัวใจ อยากเรียนจบแล้ว อยากขึ้นมหาลัย เห็นพี่โมมิงอะก็ดูชิลดีนะ แบบเรียนแบบ ก็อยู่หออะไรเงี้ย โอ้ทุกคนได้ยินเสียงฝนตกไหม เฮ้เฮ้เราอ่ะจะบอกว่าเราจะไปแล้ว อันนี้แบบจริงๆ คืนนี้หนูกะว่าจะโต้รุ่ง เอบ้าเอ้ย
อยู่เมืองนนท์คิดถึงเมืองชนแล้วไปอยู่เมืองชนก็คิดถึงเมืองนนท์ อยู่เมืองชนจะกลับเมืองนนท์นะพออยู่เมืองนนท์ก็จะกลับเมืองชนนะ ปัดโท ปัดโทคิดถึงเมืองนนท์